ภาคธุรกิจภาคเอกชนทุกฝ่ายนะครับอยากให้เปิดเมืองแม้ว่าในตอนนี้ในเชียงใหม่จะมียอดจำนวนเพิ่มมากขึ้นยังไงก็ตามเนี่ยคือเราต้องวัคซีนให้มากที่สุดทั้งป้องกันทั้งรักษาแล้วก็ระมัดระวังตัวเองถ้าเกิดว่าถ้าใครติดนะก็ต้องแยก อบจ.ดำเนินการซื้อวัคซีนโมเดอร์นาจากสภากาชาดไทย หนึ่งแสนโดสใช้ศักยภาพทุกอย่างเราพร้อมที่จะร่วมมือกับทางภาคจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดที่จะดำเนินการที่ว่าเราต้องเปิดเปิดเมืองต้องต้องลุกนะฮะประเด็นสำคัญนะเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ คือยังไงก็ตามเนี่ยมันต้องเปิดนะครับไม่ไม่เปิดไม่ได้แต่ส่วนเป็นเราก็ต้องกักกักตัวเก็บตัวแล้วรักษานะครับผมดูว่าความอันตรายเนี่ยไม่ไม่ใช่อย่างที่ที่พวกเราคิดคล้ายๆว่าเราต้องลองเราต้องแก้จุดนี้ให้ได้ก่อน
อันดับแรกแรกเลยเนี่ยเราเตรียมคนของเราให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้คนม่อนแจ่มครับ ที่เป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ตอนนี้ได้รับวัคซีน สองเข็มเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราได้ตรวจด้วย เอ ที เค เจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งที่ผ่านมานี้เราตรวจไปหกร้อยแปดสิบคนนะฮะก็ไม่เจอนะฮะ เป้าหมายของเราทำไมเราต้องเจ็ดวันต่อครั้งเพราะว่าคนมาที่นี่เยอะเราจะต้องตรวจเชิงรุกอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่ถ้ามีการติดเนี่ยเราจะเอาคนที่ติดเนี่ยเอาไปรักษาก่อน ไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ที่นี่อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของเรา เราเข้าใจว่าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวถ้าเราไม่มาป้องกันตัวของเราอ่ะมันไม่มีส่วนไหนที่จะมาป้องกันตัวของเราได้ดีเท่าที่เราป้องกันตัวเองเราออกแบบในการป้องกันของเรา เองถ้าใครที่จะจะเข้ามาสู่ภาคการท่องเที่ยวทุกคนจะต้องได้รับ วัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครไม่ไม่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มเราจะไม่ให้สิทธิ์ในการเข้ามาค้าขายเข้ามา ทำกิจกรรมกับการท่องเที่ยว ผมกังวลแต่ผมมั่นใจ มาตรการของม่อนแจ่มเนี่ยผมได้วางกรอบป้องกันในระยะยาวเนี่ยผมเชื่อผมมั่นใจระบบที่นี่ว่าระบบที่นี่เป็นระบบที่ดีที่สุดที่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 เราทำ แหล่งท่องเที่ยวมาเชียงใหม่อาจจะมีติดบ้างนะครับ แต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเราได้รับวัคซีนครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย วันหนึ่งอ่ะไข้หวัดโคโรนาอาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดาทั่วไปก็ได้ถ้าป่วยแล้วมันไม่ลงปอด มันก็เป็นเรื่องปกติ